เวลา 15 นาฬิกา 18 นาทีวันนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดงานมหกรรม 9 ปีสายใยรักแห่งครอบครัวปี 2557 ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้น จนถึงวันที่ 14 ธันวาคมนี้ ภายใต้แนวคิด สร้างสมดุลค้ำจุนวิถีไทย ใช้หลักเบญจวิถี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ และพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ พร้อมนำเสนอผลการดำเนินงาน โครงการสายใยรักแห่งครอบครัวตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบัน ภายใต้การดำเนินงานตามหลักเบญจวิถีการพัฒนา ที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้ให้กลุ่มสมาชิกนำผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการส่งเสริมและพัฒนามาจำหน่าย เพื่อเพิ่มรายได้และขยายตลาดให้กับกลุ่มอาชีพทั่วประเทศ อาทิผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจักสาน อาหารและเครื่องดื่มสมุนไพร โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการ อาทิ พระราชกรณียกิจของทั้ง 5 พระองค์ ผลงานโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว ร้านศิลปาชีพ 904 และการออกร้านสมาชิกแม่บ้านโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวจาก 77 จังหวัดทั่วประเทศ ร้านค้าจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และกิจกรรมจากหน่วยงานต่างๆ